สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ ThisisTukta Channel เนาะทุกคน ก็วันนี้นะคะ GOT7 ก็ได้Goodbye Stage แล้วก็จบการโปรโมทคัมแบ็กครั้งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วตุ๊กตาก็สนุกกับคัมแบ็กครั้งนี้มากนะคะทุกคนจนต้องมาทำคลิปพูดถึงคัมแบ็กครั้งนี้กันเลยทุกคน แล้วก็ตุ๊กตาจะมาแจกของเล็กๆน้อยๆให้กับอากาเซ่ที่ สู้มาด้วยกันจนจบการโปรโมทครั้งนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ก็อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าคัมแบ็กครั้งนี้นะคะ GOT7 ก็ได้ทำการโปรโมททั้งหมด 2 อาทิตย์ด้วยกันนะคะทุกคน แล้วก็ใน 2 อาทิตย์ที่โปรโมทมาเนี่ยตุ๊กตาแฮปปี้มากทุกคนสนุกมาก มันแบบ ตุ๊กตารู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบดีขึ้นนะทุกคน อันดับแรกเลยคือผู้ชายเราคือแบบ ทุกคนดูแบบเหมือนพักผ่อนกันได้พักผ่อนกันเต็มที่อ่ะดูแบบแต่ละคน energy ล้นมากนะคะ แล้วก็ ดูร่าเริงดูสดใส ตุ๊กตาชื่นใจมากเห็นแบบนี้ตุ๊กตาชอบเห็นแบบเห็นการยิ้มเห็นการแบบทำตัวดีดๆอะทุกคนตุ๊กตาเห็นแล้วแบบมันมีความสุขนะคะทุกคนแล้วก็ แอดมิน Official ทำงานดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมมากๆนะคะ แบบรวดเร็ว แล้วก็แบบ ไม่เหมือนคัมแบ็กที่แล้วอะทุกคนทุกคนเข้าใจไหม คัมแบ็กที่แล้วมันไม่เหมือนคัมแบ็กอะ <laughs> คัมแบ็กนี้อาจจะเป็นเพราะว่า ทีม2แบบ มีพนักงานเขาเรียกว่าอะไร ทีม2มีคนเข้ามาใหม่อ่ะมันก็เลยแบบ ดูทำงานดีขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกคน อันนี้ตุ๊กตาก็ประทับใจนะคะ แล้วก็ตลอดการโปรโมทเนี่ยมีแบบคอนเทนต์เยอะแยะมากมายให้เราแบบตามดูแบบตุ๊กตาจนตามดูไม่ทันนะทุกคน มันเยอะมากนะคะทุกคน แล้วก็แต่ละรายการก็สนุกมากๆนะคะ ตุ๊กตารู้สึกว่าคัมแบ็กครั้งนี้มันไม่เหงานะคะ แล้วก็ ตุ๊กตารู้สึกว่าคัมแบ็กครั้งนี้ตุ๊กตาทุ่มเท เขาเรียกว่าอะไร เหมือนมีเวลาให้กับการ stream เพลงการปั่นวิวแบบ เยอะเยอะเยอะมากๆ เยอะกว่าคำที่ผ่านมาด้วยแหละ เพราะว่าแบบ ก็อยู่บ้านกันเนาะทุกคนไม่ได้ไปไหนเนาะก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างๆก็มาปั่นเพลงมา stream เพลง ก็เลยรู้สึกว่า ผูกพันกับคัมแบ็กครั้งนี้แบบแปลกๆยังไงไม่รู้ทุกคน คือวันนี้ตอนที่ดูไลฟ์ที่กัดมาไลฟ์ Goodbye the Moon นะทุกคน ตอนที่จบคลิปอะ รู้สึกแบบใจหายแปลกๆอะทุกคน ตุ๊กตากลัวแบบจะกลับไปเงียบเหมือนเดิมอะ ไม่อยากให้คัมแบ็กมันแบบจบลงเลยอะทุกคนสำหรับตุ๊กตาคัมแบ็กครั้งนี้คือแบบมันดีกับตุ๊กตามากจริงๆอะทุกคน คือตุ๊กตาไม่รู้ว่า2 อาทิตย์ ที่ผ่านมาเนี้ย ถ้าเกิดไม่มีกัดตุ๊กตาจะแบบสามารถยิ้มสามารถหัวเราะได้แบบเต็มที่แบบนี้ไหมทุกคนในสถานการณ์ บ้านเมืองแบบเนี้ยแล้วก็สำหรับ comeback ครั้งนี้นะคะก็อยากจะขอบคุณทั้งกัดแล้วก็ขอบคุณทั้งอากาเซ่ทุกคนเลยนะคะที่แบบ พยายามกันอย่างเต็มที่จนเราสามารถได้มาตั้ง3ถ้วยนะทุกคนเก่งมาก ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะมันทำให้เรารู้ว่าความพยายามของพวกเราอ่ะมันไม่สูญเปล่านะทุกคน ก็ทั้งกัดทั้งเรามีความสุขกับ comeback ครั้งนี้มากๆแน่ๆนะทุกคน เราเห็นรอยยิ้มของกัดที่แบบดีใจตอนที่แบบชนะ เราเห็นเขาแบบมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยใช่ไหมล่ะก็ comeback ครั้งหน้าเรามาสู้ด้วยกันนะทุกคนเนาะ fighting เอาละค่ะทุกคนพูดมาเยอะแล้วนะทุกคนเนาะก็มาถึงเวลาแจกของกันบ้างดีกว่าทุกคน คือ มันไม่ใช่ของแพงๆอะไรมากมายอะทุกคนมันเป็นแบบ ตุ๊กตาอยากแจกอะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะแจกอะไรคือมันเป็นของที่ตุ๊กตาทำไว้จะไปแจกหน้าคอนที่ราชมังไงทุกคนแต่แบบ มันยังไม่ได้ไปคอนสักทีอะตุ๊กตาก็เลยจะเอามาแจกตอนนี้ก่อนนะทุกคนเนาะก็มันเป็น เข็มกลัดอะทุกคนแบบเนี้ย นั่นแหละทุกคนตุ๊กตาจะแจกให้ ทั้งหมด กี่คนดี โอเคตุ๊กตาจะแจกทั้งหมด7คนนะคะทุกคนคนละ4ชิ้นเนาะกติกาก็คือคอมเมนต์สิ่งที่อยากจะบอกกับ GOT7 ใต้คลิปนี้นะคะทุกคนแล้วก็ ใส่ชื่อ Facebook ตัวเองไว้ด้วยนะคะแชร์คลิปนี้นะคะไปที่ Facebook ของตัวเองนะคะตั้งเป็นสาธารณะเนาะเพราะว่าตุ๊กตาไม่ได้เป็นเพื่อนกับทุกคนนะตุ๊กตาจะเข้าไปส่องมันไม่เห็นนะทุกคนว่าทุกคนได้แชร์ไหมเนาะ แล้วตุ๊กตาจะมาประกาศผู้โชคดีในอาทิตย์หน้านะทุกคนตุ๊กตาคิดว่าคงจะมีใครเล่นไม่เยอะดีไม่ดีอาจจะมีคนเล่นไม่ถึง7คนด้วยซ้ำนะคะทุกคน <laughs> มีคนเล่น2คนก็แจก2คนมีคนเล่น1คนก็แจก1คนนะคะทุกคนก็ใครอยาก ใครสนใจอยากจะได้เข็มกลัดอันนี้นะคะก็มาลองเล่นๆกันได้นะทุกคนเนาะก็ถ้ามีโอกาสอีกก็ไว้มาเล่นกันใหม่นะทุกคนตุ๊กตาจะหาของแบบ ดีๆกว่านี้มาแจกทุกคนอีกนะคะหรือไม่ก็ถ้าเรามีโอกาสเจอกันที่ราชวังก็ไว้มาเอาของแจกกันอีกนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะตุ๊กตาหวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครแบบไม่ได้อยากเล่นเกมแต่ว่าอยากคอมเมนต์ความรู้สึกสำหรับ comeback ครั้งนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย